สวัสดีครับ ช่างมะพาซ่อมรถนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างมะออกมาทำรถนอกสถานที่ให้กับอู่เพื่อนๆนะครับ แถว ตำบลบางกระชัยนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างก่อนนะครับ <coughs> นี่ครับ บรรยากาศรอบข้างก็ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ นี่นะครับ เป็น สวนเป็นป่า นะครับ ทีนี้เราก็กลับมาดูกันนะครับ ก็คือ รถ Mazda BT นะครับ <coughs> นี่ครับ Mazda BT เป็นอ๋อไม่ใช่ Mazda <laughs> พูดผิดนะครับ มันทำ Mazda ก็เลยติด Mazda นะครับ เป็น Ford นะครับ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Mazda นะครับ เนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยติดว่าเป็น Mazda นะครับ อาการของรถคันนี้นะครับ ก็คือ วิ่งมาอยู่ดีๆ แล้วก็ดับนะครับ แล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้นะครับ วิ่งมาอยู่ดีๆ แล้วก็ดับนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ทีนี้ ช่างมะก็มาดูเบื้องต้นแล้ว ก็คือดูพวกรีเลย์ดู วัดระบบไฟนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สังเกตง่ายๆ ที่เราเห็นตอนแรกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราถอดออกเรารื้ออยู่นะครับ ก็เลยจะไม่ได้เห็นอาการ แต่ก็จะเล่าให้ฟังนะครับ อาการตอนแรกก็คือไฟรูปเครื่องยนต์ไม่ขึ้นนะครับ ในเมื่อไฟรูปเครื่องยนต์ไม่ขึ้นเนี่ยมันมีสาเหตุอยู่ 2-3 อย่างนะครับ ที่น่าจะเป็นไปได้ ก็คือฟิวส์ ECM ขาดนะครับ รีเลย์ ECM เสียไม่ทำงานนะครับ แล้ว ส่วนสุดท้ายก็คือกล่อง ECM นะครับเสียนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ สายไฟขาดก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่า วิธีการทำงานของช่างม้าก็คือช่างม้าก็จะ มาวัดไฟวัดรีเลย์ก่อนนะครับ ตอนนี้ เราถอดรีเลย์ดูนะครับ แล้วก็วัดพวกรีเลย์แล้วโดยใช้ มิเตอร์อันนี้วัดนะครับ ปรากฏว่า รีเลย์ไม่เสียนะครับ เราก็วัดไฟพวกสายไฟที่เข้าปลั๊กนี่นะครับ เข้าปลั๊ก ECM นะครับ ปรากฏว่าสายไฟก็ไม่ขาดนะครับ พวกฟิวส์ตำแหน่งฟิวส์พวกนี้นะครับ ก็ไม่ขาดนะครับ จนสุดท้าย เราก็มาได้กลิ่นเหม็นไหม้นะครับ อ่อนๆนะครับ จากกล่อง ECM นะครับ เราก็เลยลองเปิดฝากล่องดูนะครับ เนี่ยนะครับ ฝากล่องที่เราเปิดดูนะครับ ฝากล่องของ ECM ก็คือตัวนี้เป็นกล่อง ECM นะครับ เราก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้มาจากฝากล่องนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเราจะเห็นว่าหน้าหลังกล่องเลื่อมๆตรงเนี้ยเนี่ยมันมีสีลักษณะออกม่วงๆเหมือนโดนความร้อนนะครับ เราก็เลย คาดว่า กล่องตัวนี้อาจจะมีปัญหานะครับ เราก็เลยทำการถอดหรือแกะนะครับ นี่ครับ <laughs> เราเจอแล้วนะครับ สาเหตุแทนแทนแทน ก็คือ บอร์ด ECM ไหม้นะครับ ทีนี้เราก็มานั่งวิเคราะห์เอานะครับว่าสาเหตุที่เกิดจากการไหม้นะครับ มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะลูกค้าบอกว่ารถคันนี้ มันเป็นรถเดิมๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือ นี่นะครับ ใกล้ๆนี่ นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวตั้งให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่ มันมีมดอยู่ครับเนี่ยเราเห็นว่ามันมีมดอยู่ นี่นะครับ มันมีมดอยู่ ซึ่งมดอ่ะมันเข้าไปในนี้รูนี้ได้ ในเนี้ยมันมีรู ในเนี้ยครับมันมีรูอยู่ นะครับ ด้านข้างเนี่ย มันจะมีรูอยู่เนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีมดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองซูมดูก่อน ว่าเราซูมได้ไหม นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหม มันมีมดอยู่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยมด เนี่ยนะครับ มดออกมาจากในรูนี้ หมายความว่า มดนะครับ เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็เข้าไป ทำให้ ระบบไฟฟ้าภายในนะครับ เกิดการเสียหายนะครับ ในเนี้ย ในกล่องควบคุมเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันจะมี วงจรที่เราเรียกว่า Step Up นะครับ ก็คือแปลงจากไฟกระแสตรง 12 โวลต์เนี่ย ขึ้นมาเป็นไฟแรงสูงนะครับ 100 กว่าโวลต์นะครับ เพื่อทำหน้าที่ยกหัวฉีดนะครับ ซึ่งในระบบของการทำให้ไฟมันเกิดแรงสูงขึ้น มันจะใช้ วงจรควบคุมก็คือพวก IC นะครับ แต่ว่าช่างมาไม่แม่นนะครับว่าเป็น IC ตัวไหนนะครับ แต่มันจะมี IC เราเรียกว่า IC Pulse Width Mod หรือ IC สร้างสัญญาณพันเพื่อทำให้เกิดกระแสไฟแรงสูงขึ้นผ่านขดลวดนะครับ ทีนี้ สันนิษฐานว่ามดอาจจะเข้าไปโดน IC พวกนั้นนะครับ และทำให้ IC พวกนั้นน่ะสร้างกระแสไฟที่มันสูงเกินกว่าที่บอร์ดหรือว่าอุปกรณ์ภายในเนี่ยจะรับได้ มันเลยทำให้เกิดการไหม้ขึ้นนะครับ ก็ในเคสนี้นะครับ ก็ช่างมะก็ จะให้กับทาง เจ้าของอู่ที่เป็นพรรคพวกกันนะครับ ได้ตัดสินใจคุยกับ ลูกค้านะครับ ให้เขาคุยกับลูกค้าเองนะครับว่า มันจะเป็นจะต้องเปลี่ยนECM ตัวนี้ ซึ่งค่าใช้จ่ายอะไรยังไงก็ให้เขาไปคุยกันเองเลยครับ เพราะว่าในเคสนี้เนี่ย เราทำหน้าที่แค่ว่าเป็นมือปืนรับจ้างนะครับ มานั่นเป้าให้เขานะครับ มาชี้เป้า เราก็จะจบแล้วก็ปิดงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพียงแต่ว่าเขารู้แล้วว่าเป็นอะไร เราก็รับค่าขนมแล้วก็กลับอู่เราหรือไม่ก็หางานอื่นต่อนะครับ ก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดถูกใจกดติดตามแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ช่างมะได้ทำคลิปดีๆต่อไป อีกนะครับ ขอบคุณครับ